ชาลี
สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อยากให้เริ่มเรื่อง
ว่า
เออ
ได้ครับ เขาบอกให้ผมอยู่นิ่งๆแล้วอย่าพูดเยอะครับผม แต่ผมคิดว่าไม่รอดครับผม ผมพูดเยอะๆไปนั่นแหละ มีความสุขดี มา เรามาคุยกัน <laughs> ได้
เออจริงๆเปลี่ยนลุคเยอะเลย คนบอกว่า
อืมอืมอืม
มันดูมันดูดีขึ้น
ใช่ครับผม ทุกอย่างผมทำได้หมดครับผมเพื่อตังค์อะฮะ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ไม่ยากอยู่แล้วครับผม ใช่ครับ หยอกเล่นหยอกเล่น เป็นการหยอกเล่นที่เรื่องจริงนะครับผม ใช่ก็คิดว่าถ้าแบบเรา
เอา
ผมมาตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนที่เรานั่งหาปลาหากุ้งเนี่ยปีที่แล้วละที่แบบเรารู้สึกเสียดายเวลาชีวิตหลายอย่างมากอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเอาไว้ สามสิบ เราจะตั้งใจทำหลายอย่างให้มันประสบความสำเร็จตามที่เราคาดไว้นะ อาจจะไม่ได้สูงมากแต่แบบเป็นตามที่แค่เรารู้สึกว่าพอใจก็พอใจแล้วครับผม
อ่าอะไรที่เราวางไว้อะคะ
วางไว้อย่างแรกนะฮะ หยุดหาปลาหากุ้งก่อนนะครับผม
อ่าหยุดเลย
ซึ่งผมก็หยุดได้ พอหยุดได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ตอนแรกผมผมยาวถึงก้นแล้วนะ
เออ
ใช่ผมก็ลุกขึ้นมาตอนตีสามนะ
เออ
แล้วก็ถือกรรไกรแล้วก็แบบ เอาเว้ยแบบ กูยอมไม่เป็นทาซานแล้วก็ได้วะอะไรเงี้ย เพราะผมชอบผมยาวไง เราแล้วแบบเราชอบเล่นเป็นผู้หญิง เราชอบแต่งตัวแล้วเรารู้สึกว่าการใส่วิกเนี่ยมันมันไม่ได้เหมือนผู้หญิงจริงๆใช่ไหมเราก็เลยแบบไว้ผมยาว
เออ
แต่เราก็เอาไว้เอากรรไกรอะตัดทิ้งเลยผมใช่ครับผม
อ่าอ่า
วินาทีตอนตัดเป็นไงบ้างคะตอนนั้น
ก็มันนั่งแชบอะครับผม
ไม่
ใช่
มันนั่งแช
เพราะว่าหลาย
ดังแชบเลย
บแหละเออ
หลายคนบอกว่าเสียดายนะผมแม็กยาวมากแล้วและดีด้วย
เออ
ใช่ครับผม ผมตอนแรกผมมันก็ยาวแล้วก็แบบผมตัวผมอะสวยกว่าผู้หญิงหลายคนด้วยไง
ใช
ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็น่าเสียดายนะ
่
แต่ในเมื่อเราจะ สามสิบ แล้วเนี่ยเราก็โตขึ้นหลายอย่าง แล้วก็อยากลองดูว่าแบบเฮ้ยมาหาอะไรทำที่มันเป็นแบบคนปกติบ้าง แล้วก็แต่งตัวแบบดีๆบ้าง แต่มันดีไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก หลายคนก็พยายามแบบคุมบอกว่าให้เราคุม ไอ จี ให้มันเป็นโทนอะไรเงี้ย ซึ่งผมบอกว่าชีวิตผมไม่ได้มันเป็นแบบนั้นอะแล้วที่หลายคนติดตามผมมาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเพราะผมเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาเห็นความที่แบบ
กิ๊กของเราเออ
ตลกความสนุกของเราอะไรเงี้ย เราก็เลยยังมีโอกาสโชคดีที่แบบสามารถทำสลับไปสลับกันมาได้อะไรแบบเนี้ยครับ
พอมาแต่งหล่อๆแล้วเขินไหมคะจากปกติที่เป็นแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยพอกลับมาแต่ง
ไม่
เออ
หล่อ
เรียกว่าจากจากสกปรกดีกว่านะ
แบบบ้านเลยทีเดียว
เรียกว่าจากสกปรกมาแล้วก็ต้องมาใส่แบบสูทใส่อะไรข้างในครับ มันก็เป็นอะไรที่อาจจะแบบว่าอึดอัดในบางช่วง
เออ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแบบไม่ได้งานจริงจังเนี่ยผมข้างในผมก็จะเป็นเสื้อคอกระเช้านะ
เออ
แล้วข้างนอกเป็นสูทพอเลิกงานปุ๊บผมก็ฉีกสูททิ้งแม่งเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ให้เกียรติสถานที่นะครับผม
อ่า
เนื่องจากเราก็ไม่ได้ให้เกียรติไปหลายที่นะ แต่ว่าเป็นแบบไม่ได้เป็นอะไรที่แย่นะ เราเป็นสนุกเวลาเราไปเล่นร้องเพลงคอนเสิร์ตแล้วก็แต่งตัวแบบ feel ของเราแต่ถ้างานไหนที่เขามีผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องยอมแต่งแบบเขาก่อนอะไรแบบเนี้ยครับผม
อืม มันมีมันมีรูปหนึ่งที่เราแบบว่าเซ็ตผมเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบอกว่าชมว่าหล่อมากแน็กชาลีกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม ครับไม่วันวันนั้นจริงๆก็เป็นวันที่แบบเราเราเริ่มลดเริ่มผมเริ่มลดน้ำหนักกันนะ แล้วก็เริ่มอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ได้แบบไปลองถ่ายแบบแบบจริงจังดูอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็เป็นกระแสอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบ
ค่ะ
ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับทั้งความโชคดี ทั้งดวง ทั้งจังหวะ ทั้งแบบในหลายอย่าง ทั้งที่จริงๆผมเนี่ยโคตรแก่แล้วเนี่ยเหมือนน้องเมื่อกี้ถามผมนึกว่าผม
ไม่แก่ค่ะ ไม่มีใครแก่
ใช่เราแก่เท่าๆกันเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ ใช่ แน็กมันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าแน็กชาลีอ่ะเป็นคนหล่อที่ใช้ความหล่อไม่เป็น
ตกใจ
เราคิดยังไงกับคอมเมนต์นี้คะ
อืมอืม ถูกต้องครับผม
เอ
<laughs> จริงๆไม่ใช่หรอกแค่แค่เราเรารู้สึกว่าจริงๆเราผ่านมาทุกจุดแล้ว
อ
เราตอนเด็กเนี่ยเราถ่ายแบบมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เก้าขวบจนอายุสิบเจ็ด สิบแปดที่แบบเราแบบหน้าเดฟมากเราถ่ายแบบเราแต่งตัวมาจนมันหมดแล้วอะจนมันรู้สึกว่าแบบเราอยากใช้ชีวิตที่มันสบายสบายดีกว่า แล้วก็ใส่รองเท้าแตะแล้วก็ไม่ใส่รองเท้าเป็นเดือนเป็นปีเลยผมทำมาหมดแล้วผมมีความสุขอะไรเงี้ยเหมือนแบบชีวิตมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
จนตอนนี้เราเราก็ลองมาปรับลุคอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ปรับหรอก เราก็เป็นของเราเนี่ยแหละ แค่ว่าเขาก็ยัดเยียดเอาเสื้อผ้ามาให้เราใส่ แต่เราก็มีความสุขนะ พอเราใส่ปุ๊บมันก็ชินดี เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเลิกงานปุ๊บเราก็ถอดมันออกแล้วอะไรเงี้ยครับผม
พอเราประกาศรับงานแบบนี้งานมันเยอะขึ้นไหมคะช่วงนี้ไปถึงไหนแล้วว่าปลายปีหรือยัง
คือจริงๆอ่ะผมผมผมว่าคิดว่าจะทำให้ได้นานที่สุดอะนะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมอ่ะถ้าใครใครรู้จริงๆเนี่ยงานผมเนี่ยเยอะมากในในไลน์ส่วนตัวผมอะไรนะแต่ผมดันไปผิดพลาดคุยกับคนหนึ่งนะฮะที่เป็นผู้จัดการผมตอนเนี้ยว่าแบบว่ามาเดี๋ยวผมจะตั้งใจทำงาน
ค่ะ
ซึ่งเราเป็นคนพอเราพูดเมื่อว่าเราจะทำงานปุ๊บเนี่ยเราเป็นคนรับผิดชอบ
อืม
เมื่อเรารับผิดชอบมีงานเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องทำให้เต็มที่ แล้วก็ทดลองงานให้เต็มที่ทดลองทดลองสินค้าเหมือนถ้าสี่ปีที่แล้วที่ผมเคยมีกระแสใช่ป่ะมันจะเป็นของสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นขนมเพราะผมจะไม่รับอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์เลยเพราะว่าชีวิตผมเนี่ยไม่ทาครีม
ไม่ค่อยได้ทาน
เออ
ไม่เคยบำรุงผิวหน้า ไม่เคยเซ็ตผมอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเนื่องด้วยมันมีผลิตภัณฑ์ที่แบบมันเป็นออร์แกนิกแล้วมันไม่แพ้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แย่นะกับการที่เรามารับสบู่อาบน้ำหรือแบบผลิตภัณฑ์ทาหน้าทาตัว
เออ
ซึ่งถ้ามันทาแล้วเราไม่แพ้เนี่ย เราก็สามารถทำงานให้เขาได้อะไรเงี้ย หลายตัวผมเสียดายนะที่ผมปฏิเสธไปเนี่ยมันเยอะมากนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เวลาทดลองอะไรที่นาน แล้วก็แบบบางอย่างมันไม่เห็นผลจริงๆอะไรเนี่ยผมก็ต้องแบบขอโทษที่แบบไม่ได้ไม่ได้ทำให้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
แล้วถ้าเกิดที่ผ่านมาแล้วถ้าเกิดว่าพวกพี่ๆเขาอยากจะกลับมานี่ยินดีไหมครับตอนนี้
ค่ะ
ยังไงนะฮะ
หมายถึงสิทธิผลิตภัณฑ์อื่นๆ
Product ติดต่อ
ผลิตภัณฑ์
ที่ปฏิเสธ
กลับมา
ต่าง
ไปอ่ะอยากกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้า ถ้าตัวที่มันไม่ได้จริงก็ไม่ได้จริงหรือตัวที่แบบบางคนเขาส่ง
ๆเราก็ยังคัดเลือก
เขาส่งมาแล้วแบบบางทีแบบด้วยอย.ด้วยสินค้ายังไม่พร้อมจริงๆเนี่ยผมก็จะมีการคัดกรองที่แบบต้องชัวร์มากๆเพราะเวลาผมไลฟ์หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยผมจะพูดตลอดถ้าอะไรผิดพลาดเนี่ยคุณไปด่าเจ้าของเลย
เออ
แล้วก็มาด่าผมด้วย และถ้าอะไรที่เจ้าของโกหกเนี่ยมาหาผมไปแจ้งความพร้อมกันเลย ผมก็จะแจ้งความลูกค้าที่แจ้งที่จ้างผมนั่นน่ะเพราะผมเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วทุกอย่าง
ครับ
สินค้าอะไรที่ผ่านมาที่ใช้กับผมเนี่ย มันต้องใช้แล้วมันไม่แพ้จริง ๆ ใช้แล้วมันหรือกินแล้วมันแบบปลอดภัยจริงๆอะไรเงี้ย ผมแบบก็ทดลองจริง
ค่ะ
ๆ ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อะไรนะฮะ
เป็น คิว ซี ตรวจสอบให้แล้ว
เป็นคิวซี
เขาเรียกว่า
ให้ไหม
เรียกว่าเป็นหนูน้อยนักทดลองอะครับผม
อ่าทดลองให้ก่อน
คือทดลองหมด ของอะไรกินได้กินไม่ได้ผมแม่งลองกินหมดทุกอย่างลองทำหมดแต่ว่ามันเป็นสนุกอะนะแล้วตอนหลังผมก็มาแบบสนุกใน TikTok ที่ผมได้รู้จักด้วยอะไรเงี้ยก็ดีมากๆนะฮะวันนี้ก็ได้เจอพี่ใหญ่โตที่พี่เขาที่เขาอยู่ใน
ค่ะ
เออตอบ
TikTok นะ
เออเออเออ
ผมก็ไปถามว่าช่วยปลดบล็อกผมทีได้ไหม
แล้วพี่เขาว่าไงพี่เขาบอกว่าไง
<laughs> เพราะว่าเราเรา
พี่ก็บอกว่าอืมที่น้องเพิ่งกินอาหารหมาไปใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีกฎกฎเกณฑ์หลายอย่างในที่
กฎเกณฑ์ TikTok มันเยอะ
ที่เขาซึ่งซึ่งเป็นของจากประเทศจีนด้วยนะครับผมซึ่งเขาจะเคร่งหน่อยแต่ตัวผมเนี่ยบางทีมันก็ทำอะไรเกินไปก็ต้องยอมรับไปนะครับผมแต่ก็ขอร้องครับช่วยปลดล็อกผมทีครับผมให้
ยังไม่ได้ปลดเหรอ
ไม่แบบให้มันแบบว่า
มีหลายเรื่องไงเออ
ให้มันดีกว่า
ช่วยเปิดกั้นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะแต่ก่อนผม
กว้างขึ้น
อ่า
ผมไลฟ์แล้วแบบคนดูเยอะอะไรเงี้ยตอนหลังแบบว่าไลฟ์พวบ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 เลยอะไร
คนดูเยอะ
เออเออ
เงี้ย ใช่แต่ว่าน่ารัก TikTok ก็ถือว่ามีบุญคุณกับผมมากเลยนะครับผมใช่
ค่ะอ่ะ
Tinder ด้วยครับผม
ในชาลีนอกจากเราหล่อแล้วเรามีความสามารถด้วยได้ข่าวว่าขับเครื่องบินได
อืม คือจริงๆเนี่ยการขับเครื่องบินได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยนะการขับเครื่องบินได้เนี่ยทุกคนที่ยืนดูผมอยู่หรือฟังอยู่เนี่ย
้ ค่ะ
เรื่องยากที่สุดของของการขับเครื่องบินเนี่ยอาจจะต้องผมพูดตรงๆนะใครจะมองไม่ดีเลยคุณต้องมีตังค์ก่อน
อืม
ถ้าคุณมีตังค์เนี่ยใครก็ขับเครื่องบินได้แต่ถ้าเราพูดถึงความสามารถเนี่ยหนึ่งร้อยคนเนี่ยขึ้นไปเป็น co-pilot เมื่อไหร่หรือขึ้นไปนั่งข้างข้างคนที่ขับเป็นเมื่อไหร่แล้วคุณบินอยู่เนี่ยแล้วคุณลองจับจอยจับ stick ของมันแล้วก็ขับเครื่องดูเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยการขับเครื่องบินการยากของการขับเครื่องบินหรือว่าเครื่องเครื่องร่อน ยู พี แอล ต่ำๆขึ้นไปเนี่ยแล้วก็มันจะยากตรงการจอดมากกว่าหรือการ solo flight อะไรพวกนี้มันจะยากแต่ถ้าทุกคนมีเงินหรือว่าใครที่จบปริญญาตรีเนี่ยหลายที่เนี่ยเขามีการรองรับนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ให้ทุนการศึกษาหรือว่าเป็นแบบการที่จะแบบถ้าคุณจริงจังอยากเป็นนักบินพาณิชย์อ่ะมันมีที่ที่เปิดเปิดใจเปิดให้โอกาสคุณหลายที่มากให้ได้ทดลองอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนี้เหมือนหลายคนคิดว่าเราแบบจริงจังตรงนั้น
ผมมาจริงจังมากคือจริงๆถ้าใครรู้จักผมเนี่ยผมจะชอบผมชอบอะไรหลายอย่างมากแต่สิ่งที่ผมชอบแสดงออกไปอะผมชอบแสดงความสุขแสดงความไร้สาระของผมอ่ะเพื่อแบบอยากดูว่าคนจะคิดยังไงแล้วก็มันเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบให้คนด่าเล่นอะนะมันมีความสุขดีตรงที่แบบเราเห็นคนด่าเราแบบโง่ด่าไม่มีอนาคตอะไรแต่จริงๆเราก็รู้ตัวเราอยู่แล้วว่า
เออ เราทำเบื้องหลังเยอะไว้
เราทำอะไรแล้วสำคัญสุดนะลองลองนึกกันดีๆผมทำงานตั้งแต่
ครับ
เก้าขวบแล้วซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงผมผมอาจจะดูไร้สาระอะไรผมก็ไร้สาระจริงๆของผมไปนั่นแหละดูแบบบางช่วงมีสติบ้างบางช่วงแบบไม่มีสติบ้างก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอยเตือนผมผมคนชอบมากคอมเมนต์ที่ด่าผมตรงๆหรือแบบ
อืม อ่า
คุณให้สติผมให้อะไรอ่ะผมก็จะจดจำอ่านแล้วก็จำไว้แล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวของผมอะไร
ในชา
แสดงว่าเรา
เงี้ยฮะ
ลีจะ
ไม่นอยใช่ไหมคะเวลาโดนคอมเมนต์ต่างๆไม่นอยไม่แบบฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยผม โอ้ยชิลสบายโอ้ยถ้าผมฟ้องนะผมรวยไปแล้ว
กับ
เออแต่เราไม่ฟ้องใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะแม่เพราะผมหนึ่งแล้วนะเพราะแม่ผมอีกคนนึงผมเนี่ยอย่างสองปีที่แล้วเนี่ยผมโดนแบบเด็กๆอ่ะ ด่ายันพ่อแม่เอาผมไปเปรียบเทียบกับควายอะไรเงี้ยซึ่งผมชอบมากเลยนะเพราะว่า
อุ้ย แล้วเราก็ cover เลย
ผมมาเห็นเยอะมากแล้วแต่ละคนใน เอฟ ซี ผมอ่ะก็แบบแคปหมดเลยเพราะว่าการแคปเป็นหลักฐานเนี่ยไปฟ้องแล้วแบบฟ้องในขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ได้ถูกนะ
ค่ะ
แต่นิสัยผมมันไม่ใช่อย่างนั้นนึกออกป่ะผมก็แบบนิสัยผมอย่างนั้นอย่างนั้นแม่ผมอีกที่รู้สึกว่าแบบ เขาคือเด็กอ่ะคนพวกนั้นอ่ะถ้าคุณฟ้องไปสุดท้ายคนที่เดือดร้อนอ่ะคือ
ของเขา
คุณพ่อคุณแม่ของเขาแล้วผมรู้สึกว่า ให้ทุกคนน่ะทำกับผมได้คนเดียวพอนะไม่ว่าจะเป็นการด่า การอะไรเนี่ยไม่เป็นไรคุณด่าผมได้เต็มที่หรือว่าไหนผมทำอะไรที่มันผิดพลาดเนี่ยก็กระหน่ำผมนะให้ยับไปเลยนะครับผมผมเป็นคนที่แบบยอมรับความจริงแล้วก็ชอบอยู่ในแบบสิ่งที่แบบมันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยส่วนใครจะไปฟ้องมีดาราหลายคนนะที่เขาใช้การฟ้องเนี่ยเป็นอาชีพแทนแล้วนะตอนเนี้ยเพราะว่าการฟ้องเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยคือ เงียบและคุณไม่สามารถมันมีจดหมายมันมีสัญสัญญานะฮะว่าคุณห้ามออกมาประกาศว่าคุณโดนฟ้องอะไรเงี้ย
เออ
หลายคนเนี่ยรวยเรื่องนี้ไปแล้วถ้าผมฟ้องจริงตอนนั้นอ่ะผมคำนวณได้เนี่ย
ประมาณประมาณ
ด่าผมเนี่ยประมาณเป็นล้านคนนะครับ
โอ
ที่ผมฟ้อง้ได้ด่าด่าขั้นแบบด่าพ่อแม่ด่าแบบเด็กๆที่ด่าส่งเสียงมาด่าแบบ
ร้อยล้านนี่คือ
ไอพี่แน็กขี้อย่างเงี้ย
แต่เราชอบใช่ไหมล่ะ
ผมโคตรชอบฟังเลยเพราะว่าแบบมันน่ารักอ่ะสมผมไม่ได้โกรธเคืองอะไรเด็กคนนี้เพราะว่าเด็กพวกนี้พอผ่านอายุไปอีกไม่เกินสักพักหนึ่งเขาจะรู้สึกเองว่าสิ่งนั้นอ่ะเขาไม่ควรทำแล้ว
อ่ะ
อ่า
ก็อาจจะรู้สึกผิดบ้างอะไรเงี้ยคือเขาจะซวยตรงที่ถ้าเขาไปทำกับคนอื่นเขาจะโดนฟ้องโดนอะไรแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆอ่ะจะเดือดร้อนแต่ตัวผมเนี่ย
ค่ะ
ด่าไปเถอะพ่อแม่ผมตัวผมเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเงี้ยใช่
แต่ก็แต่ก็มีมาไลฟ์เตือนเด็กๆเหมือนกัน
ค่ะแน่
ไลฟ์ไลฟ์เตือนเด็กๆผมผมผมจะไม่ค่อยสามารถได้เตือนมากนะเนื่องด้วยผมจะไลฟ์สอนเวลาผมไลฟ์เนี่ยจะมีโหมดจริงจังแล้วก็โหมดไม่มีสาระเลยโหมดจริงจังของผมก็คือผมจะพูดในเรื่องที่ผมรู้รู้จริงเท่านั้นนะครับรู้จริงทราบจริงผมถึงจะกล้าสอนซึ่งถ้าผมวันไหนผมไลฟ์หรือผมพูดอะไรที่ผิดพลาดเนี่ยพวกคุณก็ต้องเตือนผมด้วย
อ่า
มาปรับปรุงกันอะไรเงี้ย
ค่ะแม้
อย่างล่าสุด
ครับผม
ถ้าจริง
มาก็เป็น อย่างเรื่องล่าสุดก็ที่ว่าเออมาสอนเรื่องการศึกษาแนะแนวเรื่องการศึกษา
อืม คือผมอะ
ๆโอ้ไม่ได้ทันแล้วอ่ะ
ผมมาไปผมไปไลฟ์ซ้ำสองประมาณว่า
ไม่ทันแล้ว
อย่าเอาผมไปเป็นตัวอย่างนะก็คือว่าคือผมอะผมพูดในไลฟ์แบบชัดเจนหมดแต่ว่าการที่คนตัดอะไรเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมเรียนไม่จบเนี่ยสองที่แล้วผมก็ขอว่า
หนูขออีกหนึ่งคำถาม ไม่ทันเลย
คือผมก็แค่พูดว่าถ้า ไม่ทันแล้วใช่ไหม
อ่ะทันแน่นอนจะทันหนึ่งคำถาม
อ่าโอเค
อืมก็คือผมจะพูดกระชับแล้วกันว่าคือผมอะไม่ไม่ได้อยากให้เอาตัวผมเป็นตัวอย่างในการสอนต่างๆนะครับผมที่ผมพูดถึงเรื่องการเรียนเนี่ยผมพูดถึงว่าถ้าใครมีโอกาสที่ได้เรียนและอยู่ในประเทศไทยนะครับถ้าคุณมีโอกาสคุณมีทุนจริงๆไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยฝืนเรียนให้จบซะเพื่อที่มันจะได้โอกาสในหลายๆอย่างนะครับมันเทียบกับคนไม่มีวุฒิเนี่ยมัน มันมันสามารถเทียบกันได้จริงๆเลยว่าคุณมีโอกาสมากกว่าแน่นอน เหมือนถ้าผมเนี่ยที่ผมเรียนไม่จบเนี่ย แต่ว่าผมมาดันศึกษาหลายเรื่อง ผมศึกษาทั้งด้านดนตรี ทั้งด้านเครื่องบิน ทั้งด้านอะไรที่แบบเป็นสายอาชีพของผมเองเนี่ยผมเลยเอาตัวรอดได้ แต่ผมก็ยังย้ำนะครับ ถ้าเด็กๆเนี่ยก็อยากให้เรียนได้เท่าที่สุด แต่ถ้าใครเจอหนทางที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองรวยได้ และมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะสำเร็จอ่ะการเรียนอ่ะไว้ทีหลังยังทันอยู่ครับผมใช่ฮะ
ไม่ได้
โอเค
ขอบคุณทุกคนมาก
อ่า insert นิดนึงแน็ก
ขอบคุณครับ
insert ก่อน
อืม